เนี้ยผมจะเลือกก่อนนะครับ จะเลือกถ้าแบบเนี้ย จะไม่เอานะครับโยนทิ้งเลยครับ แล้วก็ไปเผาไฟ อย่างนี้นะครับ ไม่เอา วันนี้พามาดูต้นที่มันเวลาเราไปปลูกแล้วมันไม่โต มันไม่โตมันไม่งามนะฮะ สาเหตุนะครับก็คือ เป็นจาก รากปมนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ บางต้นนะครับ มันจะแกลนๆนะครับ ออกแกลนๆถ้าต้นที่มันสมบูรณ์ดีๆนะครับ เนี่ยมันจะงามนะฮะมันจะงามนะครับ สังเกตดู ใบจะงามรากเดินดีนะครับ ถ้ารากปม นะครับ เหลือไส้เดือนฝอยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เวลาไปปลูกมันจะไม่ค่อยโตนะครับ มันจะแกลนๆนะฮะมันจะไม่ค่อยโตโตช้า นะครับ ก็ถ้าเจอนะครับสำหรับสวนผมนะฮะ เนี่ยฮะ นี่คือรากมันเป็นรากปมรากฝอยนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยรากปมรากฝอย จะออกแดงๆครับรากเนี่ยจะไม่ขาวนะครับ ส่วนต้นที่สมบูรณ์นะครับ ถ้าต้นที่มันสมบูรณ์นะครับ นี่อย่างนี้เลย นี่ มันจะเป็นรากขาวๆนะครับ เป็นรากขาวๆแล้วก็ รากจะเดินนะครับ เนี่ยต้นก็จะอวบนะครับแต่เนี่ยจะโตดีนะครับเวลาไปปลูก นะครับ แบบนี้ อันนี้คือต้นตอนะครับ ที่ตอเพาะเมล็ด เวลาแบบเนี้ยผมจะเลือกก่อนนะครับ จะเลือกถ้าแบบเนี้ย จะไม่เอานะครับโยนทิ้งเลยครับ แล้วก็ไปเผาไฟ จะคัดก่อน นะครับ จะไม่เอาไปขาย นะครับ นี่ฮะ นะครับ เขาเรียกไส้เดือนฝอยนะครับ ทิ้งเลยฮะ อย่าเอามาเพราะพวกนี้มันจะติด มันติดเชื้อ ได้นะครับ โยนไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปเผา นะครับ เผาเลย เนี่ย สังเกตง่ายครับผมต้นไหนถ้ามันแบบว่างามๆนะครับ ถ้าเราจะมาทำต้นพันธุ์ต้นตอนะครับ เนี่ยฮะใบมันจะงามคือรากเดินดีนะครับ สังเกตดูที่ใบนะฮะนะฮะ ถ้าใบงามๆมันจะรากจะเดินดีนะครับ ถ้าใบแกนๆนะครับ ต้นไหนต้นนั้นเลย รากดำแล้วก็มี รากฝอย มันจะเป็นรากปมเป็นก้อนๆนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ เวลาเราไปซื้อเขานะฮะ เนี่ยเวลาเราไปซื้อต้นตอเพื่อที่จะมาเสียบยอดจะมาทาบกิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยถ้ามันงามๆอวบๆอย่างเงี้ยโอเคใช้ได้นะครับ แต่ถ้าแกนๆเล็กๆถอดโยนทิ้งได้เลยครับ ร้อยทั้งร้อยรากปม มันจะเป็นออกแดงๆแล้วก็มีปมขอดๆขึ้นมานะ ครับแค่นี้นะครับคลิปนี้